បាទ ថ្ងៃនេះស៊ីตำเส้นเล็กใส่มะละกอ ដាក់ប្រហុកសក់ឯង អានេះត្រួយកញ្ឆេតណាបាទ អានេះត្រួយកញ្ឆេត ยอดผักกระถินนะ ตำเส้นเล็กนะครับ ตำเส้นเล็กใส่มะละกอ แบบพื้นบ้าน พื้นบ้านเซราะกราวของบุรีรัมย์นะฮะ อร่อยมาก ซดตึนะ ซดตึนะបាទ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ซดน้ำ ฉ่ำชื่นใจ មានប្រហុកក៏តនទៀតណានេះ ปลาร้าเป็นตอนเลยนะครับ <coughs> เผ็ด เปรี้ยว หวาน อร่อยนัวฮะ ឆ្ងាញ់ចំណាប់ បាទ คลิปนี้ฝากប៉ុណ្ណេះเด้อបាទ បើថាបានមានคลิปថ្មីបាននឹងចុះ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ